ที่อะไรนะคะพี่
ที่ป่าภูจรัสฟ้า
ภูจรัสฟ้าม่อนแจ่มตอนนี้เราจะพาเที่ยว แล้วก็เดี๋ยวจะพา รีวิวที่พักด้วยว่าโอเคไหมเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ที่ เจ้าของที่พักหน่อยโหตอนนี้เนี่ยที่พักตรงเนี้ยสวยมาก ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะโหเนี่ย ขอสัมภาษณ์พี่อะไรนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับพี่สุวิทย์พนามอนชัยนะครับผมที่เป็นคนในพื้นที่ของและเป็นเจ้าของที่นี่ครับผม
ที่นี่ที่ไหนนะคะ ตรงเนี้ย
ตรงนี้คือ เป็นที่พักภูจรัสฟ้าบนม่อนแจ่มนี้นะครับผมอยู่จังหวัดเชียงใหม่นี้นะครับ
จังหวัดเชียงใหม่
ครับผม
พี่เขา ที่พักของพี่เขาถ้าใครสนใจมาก็โอเคนะคะ ที่เนี่ยสวยมาก เดี๋ยวจะพาไปรีวิวที่พักว่าโอเค
สามารถติดต่อได้เลยครับผมในเพจ Facebook ก็มี แล้วก็สามารถโทรสอบถามได้ที่ 0878071202 ได้นะครับผม
Facebook อะไรนะคะ
เพจ Facebook ของภูจรัสฟ้าม่อนแจ่มครับผม
อ๋อ
สามารถ search ได้ดูเลยนะครับผมสามารถจองในนั้นก็ได้เลยครับผม
อ๋อค่ะ
ราคา rate ราคาก็จะอยู่ในนั้นหมด ถ้าคุณลูกค้าคนไหนต้องการดูเข้าไปดูก็เข้าไปดูได้ครับ
อ๋อค่ะ พี่ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปรีวิวที่พัก แต่ตอนนี้ก็ดูบริเวณก่อน สวยมากนะเนี่ย ดู อันนี้ยามค่ำเนาะ ตอนนี้เราอยู่ยามค่ำเริ่มหมอกเริ่มมาแล้วนะ นี่ที่พักพี่เขา บรรยากาศโอเคมากสวยมากนะคะเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปชมวิวแล้วก็ไปรีวิวที่พัก รับรองว่าโอเคเข้าไปดูแล้วตะกี้ ขอบคุณมากนะคะพี่สวัสดีค่ะนี่ครอบครัวอยู่ครอบครัวกันหมดเลย แล้วมีที่อาหารการกินมีส้มด้วยเนี่ย
มีครับผม
มีส้มอาหารหมูกระทงหมูกระทะมีหมดทุกอย่าง
สั่งมีหมดครับผม
ขอบคุณนะคะพี่
เดี๋ยวอยู่ด้านนี้
จ้ะเดี๋ยวไปรีวิวที่พักก่อน ถือส้มไปด้วยเนี่ย <laughs> ซื้อส้มไป3 กิโล ดู บรรยากาศสวยมากนะคะ ดู เดี๋ยวจะพาไป อันนี้ยามเย็น โห พื้นที่สวย วิวก็สวย ดูบรรยากาศ เราลง โอ้ นี่ไง ป้ายภูจรัสฟ้า สนใจก็ มาได้สวยมาก โอ้ ดู ตรงนี้สวยมากนะคะ นี่ มีดอกไม้ เดือนจันทร์เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวจะไปรีวิวที่พัก เราอยู่ Family 2 ที่พักเขา ดูบรรยากาศสวยมาก บรรยากาศสวยมาก เจ๊นั่งพัก <laughs> ซื้อส้ม นี่
แบ่งไว้ใส่บาตร
รีวิวที่พักนะคะ โอ้โห รีวิวที่พัก สวยมาก ราคาตามที่พี่เขาบอกเลย ก็จะมีดวงจันทร์กำลังจะมา ภูม่อนแจ่ม ภูจรัสฟ้า แม้ภูม่อนแจ่ม ก็อยู่ในภูม่อนแจ่มแหละ ดอยม่อนแจ่ม ภูจรัสฟ้า สวยมาก ที่พักก็โอเค สวยสวยสวย สนใจก็มาได้นะนี่ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ อยากบอกว่าสวยมาก อยากให้มา นู่นบนเขา ตอนนี้แดดร่ม ลมตก สวัสดีค่ะ